สวัสดีครับผมพอดีมี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าปั๊มตัวจิ๋วนะครับปั๊มเป็นปั๊ม ไดโว่ DC สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ตัวนี้เนี่ย มันเหมาะสำหรับแปลงผักขนาดสักครึ่งงานอะไรประมาณนี้พอได้ไหมซึ่งผมก็ได้ทำไปหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับการทดลองสูบน้ำขึ้นที่สูงโดยเฉพาะสูบน้ำขึ้นแนวดิ่งตรงได้เจ็ดเมตรอันนี้ทำมาแล้วนะครับเคยทำเป็นคลิปออกแล้วแต่ในคลิปนี้นะครับจะมาทดสอบให้ดูว่า ถ้าเราจะทำแปลงผักสักสิบเมตรเหมือนที่ผมวางหัวสปริงเกอร์ไว้หกจุดระยะทางจากจุดที่หนึ่งถึงจุดที่หกเนี่ยสิบเมตรพอดีปั๊มตัวจิ๋วตัวนี้จะดันสปริงเกอร์ทั้งหมดได้หรือไม่นะครับแล้วก็น้ำจะแรงแค่ไหนสเปคของปั๊มตัวนี้ก็คือเป็นปั๊ม DC ขนาดสิบสองโวลต์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ส่งน้ำได้ไกลเกินสี่สิบเมตรแน่นอนแล้วก็สูงเกินเจ็ดเมตรนะครับ ในคลิปนี้จะมาทดสอบดูว่าสมมติว่าถ้าเรามีแปลงผักขนาดสักความกว้างห้าเมตรความยาวสิบเมตรความกว้างห้าเมตรเนี่ย มันจะรดน้ำได้ทั่วแปลงไหมอันนี้จำลองให้ดูเลยนะครับท่อออกของไดโว่ตัวนี้เป็นขนาดหนึ่งนิ้วนะครับผมจะใส่เกลียวในหกหุน เข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อข้อต่อเข้าไปส่วนทางออกเนี่ยจะเป็นท่อสี่หุนสวมเข้ากับหกหุนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำปั๊มไปวางในจุดที่จะทำการทดสอบครับอันนี้เข้ากับท่อ พี อี สี่หุนได้นะครับอันนี้เราต้องลนไฟหน่อยนะเสร็จแล้วครับก็ต่อท่อ พี อี ยี่สิบ มิลเนี่ยเข้ากับหัวสปริงเกอร์ได้เลยนะครับ จากไดโว่ตัวนี้ไปหาสปริงเกอร์ตัวสุดท้ายเนี่ยใช้ระยะทางสิบเมตรนะครับ ก็ ต่อเข้ากับแบตหรือแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยครับอันนี้ผมใช้แบตสิบสองโวลต์นะครับเป็นแบตจิ๋วที่ใช้กับเครื่องพ่นปุ๋ยนั่นแหละผลก็เป็นอย่างที่เห็นครับสปริงเกอร์หมุนทุกตัวแรงมากด้วยนะครับ รัศมี การกระจายตัวของน้ำเนี่ย ก็ประมาณห้าเมตรครับก็คือถ้าคุณมีแปลงผัก ความกว้างห้าเมตรความยาวสิบเมตรหรือมากกว่านั้นนะครับอันนี้ผม test ให้ดูว่าแปลงผักความยาวสิบเมตรแล้วก็มีความกว้างประมาณห้าเมตรเนี่ย ใช้ปั๊มตัวนี้ตัวเดียวกับแบตหนึ่งลูก หรือจะใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ขนาดหนึ่งร้อยวัตต์ขึ้นไปก็ได้นะครับไดโว่ตัวนี้มีทั้งแบบสิบสองโวลต์และยี่สิบสี่โวลต์นะครับราคาไม่ต่างกันมาก ซึ่งตัวนี้ก็หกร้อย เจ็ดร้อยนี่แหละประมาณนี้ผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับแต่ไม่ถือว่าเก่านะเพราะว่ายังแรงดีนะครับแล้วถ้าส่งน้ำในระยะไกลๆล่ะ มันจะไปได้กี่เมตรพอดีผมมีสายยางสี่หุนนะครับอยู่ความยาวที่สี่สิบเมตรเดี๋ยวจะต่อกับสายยางให้ดูครับ ก็ต่อแบตเตอรี่หรือต่อแผงโซลาร์เซลล์ปกติครับ เสร็จแล้วเราไปดูปลายสายกัน อันนี้ความยาวของสายยาง สีฟ้าเป็นสายยางสี่หุนยาวสี่สิบเมตร ดูน้ำออกที่ปลายสายครับ ความยาว สี่สิบ เมตร น้ำอย่างแรงนะครับ ถือว่าหมุนหัวสปริงเกอร์ได้สบายๆ หรือถ้าใครอยากไปสูบน้ำใส่โอ่งเอาไปติดไร่ติดสวนไว้นะครับ สูบน้ำ จากสระขึ้นมาหาที่พักอาศัยในระยะทางประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรเนี่ย ถือว่าไดโว่ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีครับ เพราะว่าเรามีแค่แผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวนี้แผงโซลาร์เซลล์ก็ถูกนะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สองร้อย วัตต์ใช้ได้เลย หรือจะใช้เป็นแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ผมใช้เป็นแบตของเครื่องพ่นปุ๋ย ธรรมดานั่นเองนะครับ เป็นแบต สิบสอง โวลต์นะ ถ้าเราใช้ปั๊มเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย เราก็ต้องอนุกรมแบต สอง ตัวนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดี แต่อันที่จริงแนะนำเนี่ยให้ใช้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็คือมีแบตมอเตอร์ไซค์สองตัว ก็คือมีแบต สิบสอง โวลต์สัก สอง ลูกนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้า แอมป์เนี่ยก็เอามาอนุกรมกันได้แล้วนะครับ แต่ถ้าด่วนๆหน่อยก็ใช้แบตลูกเดียวเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เหมือนที่ผมทดลองให้ดูในคลิปนี้ ไดโว่ตัวนี้ซื้อมาใช้งานจริงครับ น่าจะปีที่แล้วแล้วแหละ ก็ถือว่าคุ้มค่าสุดคุ้มครับ ราคานี้ เมื่อก่อนเนี่ยต้องหาราคาหลักพันขึ้น ถึงจะน่าใช้แต่ในยุคนี้นะครับ ด้วยด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีเนี่ยมีการพัฒนาแข่งขันกันก็เลยทำให้ ราคา drop ลงมาแต่สเปคยังแรงเหมือนเดิมครับ แรงเกินราคาก็ว่าได้ ถือว่าสุดคุ้มครับ ใช้ดีนำมาบอกต่อนำมาเล่าสู่กันฟัง อันนี้ผมสั่งออนไลน์มานะครับ ส่วนรายละเอียดของไดโว่หรือปั๊มน้ำประเภทต่างๆเนี่ยก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้สามารถเข้าไปอ่านดูรายละเอียดก่อนตัดสินใจได้เลย สวัสดีครับผม